ในโรงเรียนมัธยมมิดเดิลตัน ครูคนหนึ่งตัดสินใจเล่นเกมกับนักเรียน เธอเขียนปริศนาไว้บนกระดาน และนักเรียนคนแรกที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลใหญ่ ปริศนาที่เธอเขียนมีดังนี้ ฉันสะอาดเมื่อฉันว่างเปล่า และฉันสกปรกเมื่อฉันเต็ม ฉันคืออะไร บาบาร่ารู้คำตอบทันทีและได้รับรางวัล คุณเดาได้ไหมว่าเธอตอบว่าอะไร มันคือกระดานดำ คำตอบก็อยู่ตรงหน้าเธอมาตลอด เกเบรียลเป็นนักเดินป่าที่มีประสบการณ์ เขาเดินป่าสามวันในป่าที่สวยงามของสเปน เมื่อเขาถูกสัตว์ในตำนานจับตัวไป เจ้าสิ่งมีชีวิตนั่นพาเขาไปยังอาณาจักรที่ซ่อนอยู่ และเอากระเป๋าเป้สะพายหลังและข้าวของทั้งหมดของเขาไป หลังจากที่เอาทุกสิ่งที่ต้องการไปแล้ว เขาก็ทิ้งเกเบรียลไว้ในถ้ำมืดเพียงลำพัง เพื่อที่จะออกจากถ้ำ เกเบรียลต้องเลือกหนึ่งในสามอุโมงค์ อุโมงค์แรกมีคริสตัลแหลมคมนับพันที่อาจทำร้ายเขาได้หากเขาเหยียบมัน อุโมงค์ที่สองเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตในเงามืดที่กระหายพลังชีวิตของแกเบรียล และอุโมงค์สุดท้ายมีข้าวของของพ่อมดโบราณ เสื้อคลุมของเขาและยาบางอย่างวางอยู่รอบๆ เขาควรเลือกอุโมงค์ไหน ฉันอยากบอกว่าอันสุดท้าย จริงไหม เนื่องจากมันมีเพียงข้าวของของพ่อมดเท่านั้น ตัวพ่อมดเองเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน โอ้ไม่ อุโมงค์ที่สามก็เป็นกับดัก มันพาแกเบรียลไปที่หอคอยของพ่อมด เมื่อเขาเดินเข้าไปในห้องที่มีเพียงห้องเดียวในหอคอย เขาก็ถูกขังอยู่ข้างใน และที่เลวร้ายกว่านั้นคือ เมื่อเขามองลงไปก็เห็นว่าหอคอยถูกไฟไหม้ ห้องไม่มีประตูและมีเพียงหน้าต่างเล็กๆ โชคดีที่เขาพบว่ามียาวิเศษสามชนิดที่สามารถช่วยให้เขาหลบหนีได้ ยาเม็ดแรกมีพลังในการทำให้เขามีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายอันน่าเหลือเชื่อ ส่วนยาเม็ดที่สองเขาสามารถเรียกสัตว์ใดๆก็ตามที่เขาต้องการให้มาช่วยได้ และยามื้อสุดท้ายก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็นแวมไพร์ เกเบรียลควรเลือกยาชนิดใด ไม่มีสัตว์ชนิดใดสามารถช่วยเขาหลบหนีจากหอคอยได้ และแม้ว่าเขาจะได้พลังทั้งหมดในโลกมา เขาก็ไม่สามารถเอาชนะไฟได้ แต่ถ้าเขากลายเป็นแวมไพร์ เขาสามารถเปลี่ยนร่างเป็นค้างคาวและบินหนีไปทางหน้าต่างเล็กๆได้ ดังนั้นเลือกขวดที่สาม มายากำลังสำรวจอาณาจักร เมื่อเธอเปิดประตูที่พาเธอไปยังดินแดนสายรุ้ง โลกนี้เต็มไปด้วยยูนิคอร์นบินได้และนางฟ้าหลากสีสัน แต่พวกมันเป็นสัตว์ซุกซนที่ชอบกลั่นแกล้งบุคคลภายนอก ดังนั้นพวกมันจึงจับมายาเป็นตัวประกันจนกว่าเธอจะไขปริศนาของพวกเขาได้ พวกมันถามเธอว่า ฉันเป็นสีที่เธอกินได้ ฉันคืออะไร คุณช่วยมายาหาคำตอบของปริศนานี้ได้ไหม ก็คือส้มไงล่ะ เยี่ยมไปเลยมายา แต่เหล่านางฟ้ามีอารมณ์อยากเล่นเกมมากกว่านี้ ดังนั้นพวกมันจึงให้ปริศนาต่อไป พวกมันถามมายาว่า ฉันสร้างคนสองคนขึ้นมาจากคนคนเดียว ฉันคืออะไร มายาต้องคิดสักพักถึงจะตอบคำถามนี้ แต่เธอก็ตอบได้ถูกต้อง เธอตอบว่าอะไร คำตอบคือกระจก เทเลอร์กำลังเดินไปตามถนนในนิวยอร์กซิตี้ เมื่อเธอสะดุดล้มอะไรบางอย่าง ล้มลงและได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ เมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธออยู่ที่โรงพยาบาลโดยมีแพทย์ถามคำถามมากมายเพื่อดูว่าเธอสบายดีหรือไม่ แพทย์ผู้รักสนุกที่มีชื่อเสียงจากปริศนาของเขาถามเธอว่า อะไรมีหัว มีหาง มีสีน้ำตาล และไม่มีขา คุณช่วยเทเลอร์หาคำตอบได้ไหมคำตอบคือเหรียญเพนนี คุณเห็นได้ว่าปริศนาเนี้ยทำให้เข้าใจผิดได้ยังไง แต่เฮ้ย คุณก็ตอบถูกแล้วนี่ คนสามคนตัดสินใจไปพักผ่อนในทวีปแอนตาร์กติกา เบียนกามีปัญหากับสภาพอากาศเลวร้าย แต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าคุ้มค่า ปาโบลมีช่วงเวลาดีๆในการถ่ายภาพนกเพนกวินสำหรับหน้าโซเชียลมีเดียของเขา และเฮเลนาก็ได้ตกปลาในขณะที่เธออยู่ที่นั่น ในวันสุดท้ายของการเดินทาง ในในตอนผ่านที่ตรวจความปลอดภัยที่สนามบิน มีคนหนึ่งถูกจับได้ว่าพยายามจะพาเพนกวินติดไปในกระเป๋าเป้ ลองดูที่ภาพ คุณบอกได้ไหมว่าคนคนนั้นคือใคร มาดูกันว่าเรามีอะไรบ้าง อืม ที่โผล่มาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเฮเลนานั่น ใช่เท้าของนกเพนกวินหรือเปล่า แน่นอนที่สุด เดาว่าเธอทำมากกว่าแค่ตกปลาในช่วงวันหยุดของเธอนะ ไคลานี่กำลังว่ายน้ำอยู่ในถ้ำใต้น้ำอันมืดมิด เมื่อเธอพบตะเกียงทองคำ เธอถูตะเกียง แล้วเงือกหนุ่มผู้ทรงพลังก็ออกมาจากตะเกียง เงือกหนุ่มบอกว่าเขาจะทำตามความปรารถนาที่แท้จริงของหัวใจเธอ และถามเธอว่าคืออะไร นางเงือกสาวสับสนว่าจะขออะไรดี เธอจึงไปถามครอบครัวว่าพวกเขาต้องการอะไรมากที่สุด พ่อของเธอบอกว่าเขาอยากเป็นกษัตริย์ ส่วนแม่ของเธอบอกว่าอยากเลี้ยงฉลาม ส่วนน้องชายของเธอบอกว่าเขาอยากแต่งงานกับคนที่เขารัก เงือกหนุ่มผู้ทรงพลังให้พรแก่ไคลานี่หนึ่งข้อ แต่สมาชิกครอบครัวของเธอทุกคนก็ได้สิ่งที่ต้องการ คุณเดาได้ไหมว่าไคลานี่ขออะไร ไคลานี่ปรารถนาให้พระราชบิดาของเธอเข้าร่วมงานแต่งงานของน้องชาย และฉลามสัตว์เลี้ยงของแม่ของเธอก็คือตัวที่ถือแหวนไปมอบให้ในพิธี สาวสุดฉลาด บ๊อบถูกปิดตาและถูกนำตัวขึ้นรถตู้ที่สั่นไปมา เมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขาอยู่คนเดียวในห้องว่างเปล่าอันมืดมิด ไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่มีซองจดหมายสามซองอยู่บนพื้น โพสต์อิทบนซองจดหมายเขียนว่า แต่ละซองประกอบด้วยแคปซูลสีแดงและข้อความสองข้อความ ในซองใดซองหนึ่ง ข้อความทั้งสองเป็นเท็จ ในอีกซองหนึ่ง ข้อความทั้งสองเป็นจริง คุณต้องเลือกแคปซูลที่ถูกต้องเพื่อออกจากที่นี่ในแบบที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาเปิดซองแรก เห็นแคปซูลและมีข้อความว่า หนึ่ง อย่ากินยาเม็ดนี้ สอง กินยาจากซองที่สอง ส่วนในซองที่สองมีข้อความว่า หนึ่ง อย่ากินยาจากซองแรก สอง กินยาจากซองที่สาม และซองสุดท้ายบอกว่า หนึ่ง อย่ากินยาเม็ดนี้ สอง กินยาจากซองแรก งั้นบ๊อบควรทานแคปซูลจากซองไหน เขาควรจะเชื่อถือยาเม็ดจากซองที่สาม มาดูกันว่าทำไม ข้อความแรกของซองจดหมายแรกเป็นจริง ในขณะที่ข้อความที่สองเป็นเท็จ ทั้งสองข้อความจากซองจดหมายที่สองเป็นจริง สิ่งนี้ทำให้เรามีข้อความเท็จสองข้อความในซองที่สาม นี่เป็นตอนจบของรายการเรื่องเงินเรื่องใหญ่ และนาตาลีต้องเผชิญกับภารกิจอันยากลำบาก มีชามปลาสามใบ แต่ละใบบรรจุทองคำแท่งจำนวนต่างกันอยู่ในนั้น หากเธอใส่มือเข้าไปในชามใบใดใบหนึ่งแล้วนำออกมาได้ เธอก็เก็บทองคำแท่งไว้ได้ ชามใบแรกมีน้ำร้อนลวกอยู่ข้างใน ชามใบที่สองเต็มไปด้วยกรดเผาผลาญเนื้อ และชามสุดท้ายมีแมงป่องพิษสองสามตัวเดินไปมา เธอควรเลือกชามไหน นาตาลีควรรอจนกระทั่งน้ำเย็นลง แล้วหยิบทองคำแท่งจากชามใบแรก
Yes!
โนวาต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มโจรไบนารี พวกเขาเป็นกลุ่มรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ชั้นยอดที่ปกป้องโลกอินเทอร์เน็ตจากแฮกเกอร์ เธอส่งอีเมลหลายฉบับไปยังสมาชิกของกลุ่ม แต่เธอก็ถูกเพิกเฉยโดยสิ้นเชิง กระทั่งวันหนึ่ง เธอได้รับข้อความเข้ารหัสพร้อมปริศนาลึกลับ มันบอกว่าถ้าเธอสามารถตอบปริศนานี้ได้ เธอจะถูกสัมภาษณ์โดยสมาชิกของกลุ่มโจร และมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ข้อความกล่าวว่า ฉันล่องหน แต่ฉันก็ไหลไปตามวงจร ควบคุมพลังของฉัน และเฝ้าดูความรู้ของคุณที่เติบโต กุญแจสู่อนาคต เมล็ดพันธุ์เสมือนจริง ถอดรหัสของฉัน และคุณจะได้รู้ความลับทั้งหมดที่สนใจ ฉันคืออะไร คำตอบของโนวาคือคำที่มีตัวอักษรสี่ตัว และเธอก็ตอบถูก คุณเดาได้ไหมว่าเธอตอบอะไร เธอตอบว่าข้อมูล ดูเหมือนจะชัดเจนอยู่นะ ใช่ไหม?